สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ เมืองหนาวของเข้าเจ้าเนาะค่ะเนาะ ตามกันมา พี่น้องคะ ถึงสิเหน็ดสิหนาวถึงสิเป็นอย่างไรมันก็ต้องไปต้องมาค่ะพี่น้องคะ ต้องเดินต้องย่าง เพราะขาสั้นกับร่างกายเฮาก็สิบ่แข็งแรง เพราะว่า มันหนาวค่ะอยู่แต่ในบ้านกะ เลือดก็บ่แล่นลมก็บ่เดินเนาะพี่น้องเนาะพุ่นสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง พี่น้องเห็นนางรมไหมคะพี่น้อง เห็นนางรมเกิดอีกแล้วพี่น้องขาพุ่นน่ะ หลายคักหลายแน่พี่น้องขาเบิ่งดูล่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง เกิดนำต้น พุ่นน่ะพี่น้องขา พี่น้องเห็นบ่ พุ่นน่ะค่ะ พุ่นค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะเห็นบ่เห็นนางรมไหมพี่น้องขา พาพี่มาพาน้องมาเบิ่ง อันเนาะค่ะเนาะ เห็นนางรมไปแกงใส่หน่อไม้ไปแกงใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะเห็นมันเกิดมามีฮอยเขาเจ้ามาเก็บเอาอยู่ตัวนี้นี่ มีฮอยคนเก็บเอาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่นี่มันเกิดไหมขนาดหนาวๆมันเกิดเห็ดนางรมอันนี้มันสิเกิดหน้าหนาวค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะเกิดน้ำตำๆก็มีพุ่นกำลังสิเกิดก็มีค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ อยู่น้ำตำๆค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะเบิ่งแหน่พุ่นน่ะพี่น้องมันกำลังสิออกมา พุ่นเห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ กำลังเกิดน้อยๆพุ่นพี่น้อง พุ่นน่ะมันสวยงามเลยค่ะพี่น้อง สวยงามคักอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง สวยงาม ค่ะพี่น้องเอาไม้พี่ให้น้องส้นน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตามกันมาเบิ่งอีกค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ต้นไม้แห้งก็นี่อันนี้ก็ตรงนี้ก็เคยเกิดขึ้นกันเด้อค่ะพุ่นพี่น้องเบิ่งฮอยเพิ่นเกิด พุ่นน่ะฮอยเพิ่นเกิดฮอยเขาเจ้ามาเอาพี่น้องค่ะพุ่น อันนี้ก็เป็นต้นนี่เห็นบ่ต้นไม้มันแห้งมันเบิดเปลือกเบิดเมือกมันแล้วค่ะมันยังแต่แกนมัน เขาเจ้าก็เลยอันนี้พี่น้อง ต้นไม้ที่มันยืนต้นตายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็เฮ็ด นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอาไม้พี่ให้น้องเบิ่งส้นน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ไปสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง นี่ก็กำลังเริ่มออกนี่ อยู่เหงาเพิ่นนี่ก็เกิดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะนี่ นี่มันจะเป็นต้นโอ๊กนี่เขาเจ้าปลูกนี่ เห็นบ่พี่น้องมันเป็นปูดออกมานี่ นี่ปูดออกมามันก็สิเริ่มออก หวังว่าปีหน้าก็คงสิออกอีกล่ะพี่น้องค่ะคันเคยออกซุปีแล้วเพิ่นก็สิออกซุปีเด้อค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะสถานการณ์บ้านเมืองเพิ่นว่าเพิ่นเป็นจั่งใดอยู่จั่งใด อยู่แบบใด หนาวๆเพิ่นอยู่ได้จั่งใด แม่นบ่พี่น้องก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะอยู่ไปแบบนี้ล่ะ เพิ่นเบิ่งบ้านเมืองเพิ่น เรือนซานบ้านช่องของเพิ่น การเป็นอยู่เขาเจ้าก็มีสนามเด็กเล่น มีที่พักมีบ่อนให้เด็กน้อยเล่นอย่างสะดวกสบายค่ะพี่น้องโดยมาก คือมีพวกชนอพยพมาหลายหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พวกเขาเจ้า พวกแขกขาวแม่พี่น้อง พวก ปากีสถานพวก อิหยังโกสลาเวียพวกนี่เขาเจ้ามาหลายหลายพี่น้องค่ะนี่เขาเจ้าอยู่เป็นกลุ่มเป็นหมู่บ้านของเขาเจ้าเลยเด้ เขาเจ้ามีคล้ายๆคือจั่ง เขาเจ้ามีพยาบาลมี ผู้ซอยนี่พู้นเด้เขาเจ้ามีการประชุมกันทุกเดือนเด้ค่ะพี่น้อง เขาเจ้ามาอยู่มาตรฐานกว่าคนไทยเฮามาเพราะเขาเจ้ามาในนามอพยพแม่พี่น้องค่ะ เขาเจ้าหนีภัยลี้ภัยมานี่ล่ะ <coughs> คันย่าจ๋าเว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าเห็นเขาเจ้าเว้ากันมาจั่งซี้เนาะก็เลยมาเว้าต่อค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นเว้ามาก็เว้าต่อ พุ่นน่ะบัดนี้ไปเบิ่งหม้องนี้พี่น้อง โอ้ยดอกใหญ่หลายพุ่นน่ะพี่น้องคะ พุ่นน่ะอ่อนซ้อนบ่พี่น้องว่า ตาสะออนบ่พี่น้องคะ สะออนเนาะสะออนเห็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สะออนสะออนหลายสะออนเห็ดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะหิมะละลายเด้พี่น้องนี่หิมะละลายออกจากเพิ่น นี่เห็นบ่เพิ่นอยู่นำตอ นี่พุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นอยู่นำตอ ก็สะออนเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ พอเอาดอกไก่เพิ่นอยู่นี่ละเพิ่นเกิดเป็นเชื้อปีหน้าค่ะ <coughs> จากกะพาพี่พน้องมารอเบิ่งรอชม <coughs> หน้าหนาวมันเกิดได้จั่งใดเพราะเพิ่นก็มี เพิ่นก็มีฤดูกาลของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีฤดูกาลของเพิ่นเกิดนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็จั่งค่อยเกิดมาได้ อาพามาเบิ่งอีกนี่ตอหนึ่ง <coughs> นี่ตอนนี้ก็กำลัง